สวัสดีค่ะ Lovely Friend ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ10 อันดับสกูชี่ที่ชอบกันนะ กล้องอาจจะแบบมืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 10 กันเลยค่ะ อันดับที่ 10 นะคะจะเป็นบันค่ะ สโลนะคะ อันดับที่ 8 เอ้ย อันดับที่ 9 นะคะจะเป็นนี่ค่ะจะเป็น Jumbo Peach ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายเส้นนะคะ ลายเส้นนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เขียนว่า Bloom นะ แพ็กเกจอยู่ในถุงอีกอันหนึ่งนะ ไม่อยากแกะออก อันดับที่ 8 นะคะจะเป็น โอ๊ย กล้องสะ อันดับที่ 8 จะเป็นนี่ค่ะ เป็นทองไอบลู อันดับที่ 7 นะคะจะเป็นนี่ค่ะ เป็น Long Bread ค่ะ Long Bread อันดับที่ 6 นะคะจะเป็น นี่ค่ะ เป็นขาไก่อีริกค่ะ อันนี้จะเป็นตำหนินะ ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราอาจจะให้ดูลายเส้นบางอัน แล้วก็ไม่ให้ดูลายเส้นบางอันนะคะ อันดับที่ 5 นะคะ จะเป็นซาลาเปาของคิวตี้นะคะ นี่คือซื้อมาก็นานแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีทอง ข้างหลังเป็นลายเส้นค่ะ นี่นะเขียนว่า Cutie Creative ค่ะ อันแป๊บหนึ่งนะคะอันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นโดนัทค่ะ ของซาริโอนะ แท็ก นี่นะ อันดับที่ 3 นะคะ จะเป็น อันดับที่ 3 นะคะ จะเป็นนี่ค่ะ เป็นปังแผ่นคาปิค่ะ นี่คือแท็กค่ะ นี่คือได้มาฟรี เอ้ย เราลืมไปนี่คือลายเส้นนะคะ แล้วอันดับที่ 2 จะเป็นนี่ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สโลเฟอร์เฟอร์ อันดับสุดท้ายนะคะ อันดับแรกนะจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นซาบราเบรดเกิดตำหนิแล้ว นี่คือนานแล้วที่จะเกิดตำหนิสำหรับวันนี้นะคะ คนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย